ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหน
ว้ายขอโทษอุ้ยมุกลืมตรงนั้นเขาหาคู่ได้แล้วเฮ้ยคนไม่มีคู่ก็อยากมีชีวิตอยู่ป่ะวะใช่ไหมขอโทษนะครับ อ่ะพี่มุกพร้อมแล้วขาวชมพูครับทุกคนไปแต่งมาพร้อมยังครับแต่งชุดสีขาวชมพูนะคะธีมของพี่มุกในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หอนาฬิกานะครับมาตั้งห้องแล้วเรียบร้อยพร้อมยังครับทุกคนแต่งตัวพร้อมหรือยังใครแต่งตัวพร้อมแล้วพิมพ์มาว่าพร้อมค่ะใครเข้ามาได้เป็นคนแรกมุกแจกไปเลยครับ310เพชรเฮ้ยมีคนมาถูกใครเนี่ยน้องบูเกยใครอ่ะสุดจัดเฮ้ยรายงานตัวหน่อยสิหนูคือใครครับรู้เยอะนะเนี่ยเราอ่ะเอาไปเลยครับขอชื่อในเกมเป็นวัก UID มาครับรายงานตัวน้องไอซ์เหรอคนนี้คือหนูเหรอพี่อึ้งมากที่หนูแบบ ทายถูกอ่ะโหโคตรเก่งเลยอ่ะถูกได้ไงฟะทุกคนงงกันหมดแล้วว่าถูกได้ไงน้องไอซ์อย่าเพิ่งบอกคนอื่นนะลูก785060796นะครับโอ้โหอ่ะหนูอย่าเพิ่งบอกคนอื่นนะเดี๋ยวพี่มูจะลุ้นต่อว่าจะมีใครรู้หรือเปล่าเลขรหัส4ตัวนะครับมีความเกี่ยวข้องกับพี่มุกคิดดูดีๆว่าเลข4ตัวอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับพี่มุกนั่นมีคนมาแล้วน้องใจพังก็มาครับหรือมีคนเฉลยแล้วเหรอ มีคนเฉลยแล้วเหรอเข้ามาเข้ามาเลข4ตัวมีความเกี่ยวข้องกับพี่มุกเร็วๆน้องตกใจมากคือหนูเก่งมากเลยลูกหนูเอาไปเลยครับ300กว่าเพชรที่พี่จะให้อ่ะใบให้นะครับเฮ้ยเริ่มมีคนรู้รหัสพี่มุกนะคะ IG พี่มุกครับใครรู้ IG พี่มุกก็เข้ามาได้เลยครับ เลขห้องนะคะ1806923นะคะรหัสก็คือ IG พี่มุกนะคะใครอยากรู้ก็ถามเพื่อนๆดู
ถ้านางฟองส่งดาว15แล้ว
เจอกันหอนาฬิกานะครับทุกคนทำไมคิดไม่ถึงคือน้องไอซ์แบบทายเร็วมากอะเข้ามาเร็วมาก <laughs> ทุกคนงง IG พี่มุกคืออะไรวะ
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานในที่ที่ว่าฝันในวันนี้ต้องไม่เป็นจริง
เจอกันหอนาฬิกานะ อุ้ยคนเยอะจังอ่ะผู้ชายกับผู้หญิงขอยืนคนละฝั่งกันนะคะผู้หญิงยืนฝั่งเดียวกับพี่มุกค่ะผู้ชายไปยืนฝั่งตรงข้ามนะคะเฮ้ยทุกคนมีเกียนปะเนี่ยอย่าต่อยกันนะอย่าต่อยกันนะขอร้องมีเกียนเหรอเฮ้ยคนที่รู้ IG พี่มุกไม่น่าจะเกลียนแล้วนะอันนี้มุกคัดเลือกคนที่แบบรู้จักตัวตนมุกนะไม่น่าจะแบบเกรียนนะเนี่ยอย่าเกรียนนะครับอย่าเกรียนนะครับอย่าเกรียนนะครับฮัลโหลโอ้ no เหมือนมีคนตายเต็มเลยเอาดีๆทุกคนอยู่ด้วยความสงบนิ่งผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ผู้ชายอยู่ฝั่งตรงข้ามไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเหมือนผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายปะเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะผู้ชายมีกี่คน
2 4 6 8 9 10 12 14 16 18
ผู้ชายมี18คนผู้หญิง
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22
ล้นโลกครับ22คนอ่ะผู้ชายมาอีกคนนึงเฮ้ยผู้ชายคนนี้เกรียนครับท่าทางดูเหมือนจะเตรียมมาเกรียนเลยนะเมื่อกี้เตรียมหยิบปืนแล้วนะโอ้ไม่ทันผมหรอกรู้เลยแต่งชุดสีดำมาด้วยนะตั้งใจมาเกรียนเลยอะแค่ดูการแต่งตัวก็รู้แล้วครับเดี๋ยวมุกขอเช็คการแต่งตัวของผู้ชายก่อนนะคะทุกคนแต่งชุดสีขาวธีมชมพูมากันหมดเลยนะคะโอเคโอเคโอเค โอ้โหมีผู้ชายหนุ่มชมพูอยู่คนเดียวเลยคนอื่นสีขาวกันหมดเลยอะสังเกตปะคนอื่นสีขาวกันหมดเลยมีผู้ชายหนุ่มชมพูคนเดียวเลยคนนั้นแล้วก็มีคนนี้จะมีผู้หญิงจับคู่เราไหมเนี่ยคนเนี้ยอ่ะไหนดูผู้หญิงก่อนสิผู้หญิงทุกคนก็ ขาวชมพูขาวชมพูนี่ยั่วยั่วครับยังไม่ทันไรยั่วซะแล้วโอเคเดี๋ยวกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวมูจะให้ฝ่ายผู้ชายนะครับออกมายืนตรงกลางนะคะแล้วก็ทำท่าอะไรก็ได้ถ้าหนูชอบหนูยืนอยู่แต่ถ้าหนูไม่ชอบหนูย่อลงไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวพี่มูจะเป็นคนเลือกคู่ให้เองโอเคนะผู้ชายไม่มีสิทธิ์เลือกเองพี่มูจะเป็นคนเลือกจับคู่ให้เองนะคะผู้หญิงมีหน้าที่ถ้าหนูไม่ชอบหนูก็ย่อลงไปแต่ถ้าหนูชอบหนูยืนเอาไว้โอเคปะผู้ชายคนแรกคือคนนี้ครับไปเลยออกไปยืนทำท่าอะไรก็ได้หนึ่งท่าเท่านั้นนะออกไปยืนตรงกลางนู่นตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ทำท่าหนึ่งท่านี่เป็นไงให้แค่หนึ่งท่านะผู้หญิงคนไหนชอบยืนเอาไว้คนไหนไม่ชอบย่อลงครับเดี๋ยวพี่มูจะเลือกให้ว่าจะให้เขาคู่กับคนไหนนะคะมาคนนี้นะตามพี่มูมาเลยคนนี้เลือกคู่คนนี้เลยครับอมวยอมวยให้คู่กับอมวยคนนี้อมวยเดินมาลูกจับคู่กันไปเร็วถ้ามูไปย่อใส่หน้าคนไหนแปลว่ามูจับคู่คนนั้นให้นะเดินออกไปเลยครับพอดรักกันที่อื่นคนถัดไปครับให้ทำแค่ท่าเดียวนะถ้าทำเกินหนึ่งท่าก็คือพี่มุกยิงทิ้งเลยนะหูอย่างเท่เลยหูเขาโชว์ความรวยปะเนี่ยโอ้โหผู้หญิงชอบกันเต็มเลยครับคนไหนชอบทำท่าทางสู้ได้นะคนไหนไม่ชอบก็ย่อลงไปนะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้พี่มุกว่าหนุ่มตีคนนี้นะคะจะเหมาะกับใครมีท่าเดียวกันพี่มุกจะให้คู่คนนั้นเลยนะพี่มุกดูทรงแล้วพี่มุกว่าพี่มุกให้คนนี้คู่กับคนนี้ครับตามมานี่เลยคนนี้ดีกว่าคนนี้เขาท่าเยอะดีมาเร็วมาเร็วเห็นไหมผู้หญิงคนนี้เหมาะกับหนูมาเร็วคนนี้คนนี้ ไปไปไปจับคู่กันเดินออกไปเลยครับไปดูดิเข้ากันจะตายคนถัดไปออกไปเลยครับหนุ่มชมพูทำท่าอะไรก็ได้หนึ่งท่าเท่านั้นนะหนึ่งท่าเท่านั้นนะเอ้ยสวัสดีอุ้ยเป็นหนุ่มเรียบร้อยโอ้โหคนอุ้ยผู้หญิงนั่งกันเต็มเลย <laughs> ผู้หญิงไม่ชอบนะคะผู้ชายสวัสดีโอ้ยืนสวัสดีผู้หญิงเลยไม่ชอบเลยนะคะมีคนสวัสดีกลับคนนี้ครับมาเลยคู่กันคู่กันเขายืนมองหน้าเข้าหากันด้วยนะ คู่กันเลยครับสองคนนี้ไปไปไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้นคนถัดไปครับคนถัดไปออกไปครับทำท่าเดียวนะแต่ว่าทำนานๆ
สุริเอพี 5555
ทำได้ท่าเดียวแต่ทำได้เรื่อยๆนะท่าเดียวที่ทำไปเรื่อยๆโอเคปะมีผู้หญิงชอบไหมครับหนุ่มผู้นี้มีผู้หญิงคนไหนชอบไหมคะหนุ่มแอคเหมือนจะเท่นะคะแต่กางเกงย้วยไปหน่อยนะ สาวๆดูนิ่งๆกันนะดูแบบอุ้ยชอบบ้างไม่ชอบบ้างหนุ่มคนนี้นะครับเจอกับสาวคนนั้นเลยครับเตะบอลเหมือนกันมาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยวงจะมาเวลกรรมวัมละเกตทำไงดีเนี่ยวงภาคพวกเราออกจากกันเอางี้เดี๋ยวเราต้องย้ายที่ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไม่ทันปาเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนใครมีคู่แล้วก็อยู่กับคู่ไปนะแต่ใครไม่มีก็อย่าเพิ่งจับคู่นะมาตามมุกมาก่อนโหวงมันพัดภาคเราจากกันอะ
สุริ
มันไกลมากเลยอ่ะงั้นเอาแค่ตรงนี้แล้วกันมา เข้าวงก่อนอ่ะตรงนี้เลยแล้วกันตรงนี้มันอยู่ในวงอยู่ครับทุกคนมาเลยเรามาจับคู่กันต่อใครมีคู่แล้วยืนอยู่กับคู่ตัวเองไปนะอย่าหลุดนะจำคู่ตัวเองให้ได้นะผู้หญิงยืนฝั่งเดียวกับพี่โมครับผู้ชายยืนฝั่งตรงข้ามเลยเร็วๆเร็วๆเดี๋ยววงบีบอีกเราต้องจับคู่ให้สำเร็จก่อนเร็วๆเป็นแถวเป็นระเบียบเป็นแถวเป็นระเบียบเฮ้ยตรงนู้น
5 พี่จะสร้างอีกไหมคะ
มีคนไม่มาเต็มเลยนี่จะคาดว้ายขอโทษอุ้ยมุกลืมตรงนั้นเขาหาคู่ได้แล้วทุกคนมุกไปยิงเขาเฉยเลยอะโอ้ น่าสงสารจังเลยพี่มุกขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆกราบก่อนขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจมุกยิงผิดโอ้นี่เป็นแม่ไม้เลยอ่ะปาแม่ไม้กลับมาก่อนโอ้สงสารเลยอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคู่นี้ผู้ชายคนนี้นะครับได้ทำท่าทางอยู่นะคะมีผู้หญิงคนไหนสนใจบ้างใครไม่สนใจก็นั่งย่อไปนะครับโอ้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 มีคนเตะบอลสู้เตะบอลด้วยกันคนนี้เลยครับ
พิตตี้นิติกร
ไปคู่กันคนถัดไปออกไปเลยใครมีคู่แล้วไปยืนตรงไหนก็ได้ไปยืนตรงไหนก็ได้ไม่มีคนชอบเซลฟี่เหมือนกันงั้นนี่เลยครับเซลฟี่เหมือนกันไปเลยครับใส่เซลฟี่เหมือนใครมีท่าเดียวกันแล้วว่าเขาไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันไงคนถัดไปออกมาเลยครับคนถัดไป1 2 3ตูมอ่ะคนถัดไปครับออกไปเลยครับออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย1 2 3ตูมอ่ะคนถัดไปครับออกไป1 2 3เฮ้ยผู้ชายไปไหนกันหมดวะเนี่ย คนถัดไปครับออกออกออกไปออกไปอ้าวไม่ออกอีกอุ้ยผู้ชายหายว่ะทุกคนออกครับออก โอเค ผู้หญิงคนไหนชอบครับผู้ชายเริ่มเหลือน้อยลงทุกทีโอ้ โอ้โหซิ่งโอ้สายซิ่งครับแบบนี้ต้องหาสกอยสักหนึ่งนะคะไหนขอดูซิว่าใครเหมาะกับการจะเป็นสกอยสักหนึ่งเฮ้ยวงจะบีบอีกแล้วว่ะคนนี้ละกันคนนี้ละกันคนนี้คนนี้แว่นดำนี่แว่นดำไป อ่ะคู่กันเลยครับเจ้าจงออกไปนั่งดื่มชาโอ้นั่งดื่มด้วยกันอ่ะคนนี้เลยคนนี้เลยแต่งตัวสปอร์ตเหมือนกันครับคนนี้เลยครับจับคู่เลยครับวงบีบไปเข้าก่อนเข้าวงก่อนอย่าเพิ่งนะทุกคนโอ้เราต้องไปว่ายน้ำด้วยกันปะเนี่ย
พัน 5,555,555
ไหนขอดูคนโสดที่เหลือหน่อยเรามาวิ่งเล่นกันอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์คนไหนมีแฟนแล้วไปยืนอยู่ด้วยกันก่อนนะครับคนไหนคนโสดต่อแถวคนโสดต่อแถวครับหญิงหนึ่งชายหนึ่งไหนใครไม่มีคู่มาหาพี่มุกก่อนครับมีหลายคนยังไม่มีคู่นะคู่ที่เหลือทำไมเขาไปอยู่กันไกลจังเลยอ่ะโอ้ยืนหัวกลับเมียด้วยคนนี้สวัสดีโอ้โหสวัสดีกันไปกันมาอยู่เลยอ่ะเขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายมาก เอางี้แล้วกันมันจับไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคนขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับสำหรับคนไม่มีคู่ คุณอาจจะแบบตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าผมจะคัดคุณออกเอง <laughs> คนไม่มีคู่ก็ต้องเดินจากไปเฮ้ยคนไม่มีคู่ก็อยากมีชีวิตอยู่ปะวะใช่ไหมโอ้ขอโทษด้วยนะคะคนไหนที่มีคู่มานี่มาอยู่ใกล้ๆพี่มุกลงน้ำกันดีกว่าคนที่มีคู่มาเฮ้ยคนนี้คืออะไรคนนี้คือรอดมาได้ยังไงรอดมาได้ยังไงเป็นคนโสดที่รอดชีวิตเรียบร้อยมาคนไหนมีคู่มาลงน้ำกันดีกว่าลงกันเป็นคู่ด้วยนะลงกันเป็นคู่นะพี่มุกจะยืนดูนะคนไหนลงไม่เป็นคู่คัดออกนะเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานครับอยู่เป็นคู่ครับผมอ้าวคนไหนอยู่คนเดียวคัดออกนะคือไม่รักกันจริงนะปล่อยเพื่อนจมน้ำคนเดียวเนี่ยอุ้ยขอโทษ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 อุ้ยทำไมมุกคัดคนนี้ออกอ่ะโอ้สนุกสนานว่ะนอกหมอกด้วยโอ้มันก็เริ่มจะคัดคนไปเรื่อยๆนะคะอุ้ยสงสารเอาไงดีอะทุกคนวงบีบแล้ววงบีบแล้วโอ้โหวงบีบจัดเลยอะคู่นี้แล้วกันจมน้ำไปครับจมน้ำไปจมน้ำไป คู่นี้ละกันคู่นี้อยู่ขอบเกินไป จมน้ำไปแล้วให้คู่ไหนชนะดีวะคู่นี้ออกไปแล้วกันเด็ดโดดเด่นเกินคนอื่นเขาอีก2คู่นะครับให้ใครชนะดีครับเนี่ยโอ้ยคนนี้โอ้โหทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยคู่ไหนชนะดีครับทุกคนอ่ะใครว่าคู่ที่1ชนะพิมพ์นะครับคนนี้คู่ที่1นะอันนี้คู่ที่2ครับทุกคนโหวตคู่ไหนขึ้นบกมาได้ทุกคนขึ้นบกมาอันนี้คู่ที่1ครับอันนี้คู่ที่2ให้คู่ไหนเป็นผู้ชนะดี ให้คุณโอ้โหเรียบร้อยเขาตายไปแล้วสรุปเหลือคู่นี้เนี่ยขอดูชื่อหน่อยคนชนะ น้องมิวว้าน้องมิวชนะกับน้องธนพัฒน์นะครับโอ้ยินดีด้วยครับ น้องมิวโชคดีจังเลยชนะอีกแล้วแต่ไม่มีรางวัลให้นะรอบนี้เล่นกันสนุกสนุกขำๆเสียดายอ่ะพี่มุกฆ่าผมมันมีคนหลุดแล้วไม่ยอมออกไปไงพี่มุกก็เลยฆ่าคนที่หลุดออกไปหมดแล้วอ่ะ